โยกเอาเลยบ่นี่โอ้ยเห็นเรายังไม่ถ่าย กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อข้าวเถียงเด้อ สบายดีพี่น้องเลยคือเก่าเด้อสุหมองสุบอลพี่น้องพอกับผู้ขาคือเก่าพี่น้องซีนนท์มันหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย กินข้าวตอนเถียงๆเด็ดๆพี่น้องกินแล้วก็ไปเลยนี่ นี่ กระปุ้น อันนี้กะข้าวปุ้นพี่น้อง ตัวนี้แซ่บนี่ตัวนี้เอามาซื้อมาแต่แต่เมืองตัวนี้นะตัวนี้นะทางบ้านเขาตัวนี้นะตัวนี้แซ่บพี่น้องก็ได้พี่ได้ได้ตับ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 เลยพี่น้องแล้วก็ได้ไข่แล้วก็ แจ่วน้องแจ่วแจ่ว กดติดตามเลยครับพี่น้องได้จะมากินพร้อมกันนะพี่น้องเด้อกดติดตามชีนน ชีนนบ้านหน้าพี่น้องกดติดตามให้แน่นะก็เป็นกำลังจิตกำลังใจเฮ้ยเด้บางทีมันยังได้กำลัง กำลังเจอเอสอีพี่น้องเลยกินมามากินพร้อมกันพี่น้องห้ามพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อแชร์เอาตัวแล้วก่อนหาเอาตัวน้ำเหมืองก่อนพี่น้องจังมาเอาตัวน้ำบ้านเขา โอ้โหเอาเสื้อหั่นแต่ว่าโจมถ้วยเนาะคือเรียนแล้วเฮ้ยเนี่ยเสื้อซ่อมเอาเสื้อซ่อมเขาลืมลงเราจะสูตรถ้วยเราได้เคยโจมมักโจมพี่น้องมักโจม แซ่บเลยพี่น้องเด้อ
อ๋อก็คือประเด็น คือประเด็น
อืม อืม มา ของให้รสชาติได้มีเปรี้ยวดอก มาเลยวะ ขัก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 พี่น้องขักขัก แก้วพี่น้องแก้ว เด้ เส้นตัวนี้เส้นกินหยาเด้ มาได้ไปน้องเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกันได้ไปน้องเด้อไปยังบอกกินมาได้ไปน้องเอ้ย ให้ไปปลา มึกนะครับน้ำมันบ่ถือพี่น้องไปยามบ่ถือปลามึกน้ำคลอง คือก็มือนั่นก็บ่ให้เอ้ยพี่น้องเอ้ย จักไปทางใด ตับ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 พี่น้อง แล้ว ครับพี่น้อง อืมลืมลืมเอาของบ้านเฮาก่อนพี่น้อง ของสวยพี่น้องเอ้ยลอง คนเส้นแล้วมันก็กินเส้นพี่น้องเลย มากินกันได้พี่น้องเด้อเพื่อนยังไม่กินข้าวเรามากินเด้อ จวดพี่น้องจวดทำกันได้พี่น้องเอ้ย อืม รสชาติต่างกันเว้ย รสชาติต่างกันเลย รสชาติต่างกันพี่น้อง ฮ้อนพี่น้องฮ้อนนะรสชาติต่างกันพี่น้อง เมืองกับบ้านนอกมันต่างกันพี่น้อง ต่างกันขนาดกับปุ่นกันแต่รสชาติแซ่บบ้านนอกบ้านนอกก็แซ่บพี่น้องเมืองก็แซ่บแซ่บคือกันพี่น้อง ผักกะตัวนี้มันได้สลัดได้เลยตัวนี้ได้แต่ ปี น้องเอ้ย โอ้ยมามาเอาเบิ้งมันจึงเยอะแท้เบิ้งเอามันเต็มอีบังพี่น้องฝากลงโลมาก่อนนะ ตกผักผักผักไต ได้กินมาแล้วมันกินเส้นนี่กินเนี่ยโอ้ย พี่น้องเอ้ยกินยากกินยาก อืม ครับครับมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดแล้วมาขายแล้วพี่น้อง ครับ พี่เด้อแบบยังไงยังไงเสือพี่น้องข้าเบิ้งข้าเบิ้งเสือ เสือ นี่ พี่เด้อ เอาขนมพี่น้องขนม อืม หอมเรื่องครับ เร็ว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  เร็วขนาดเลย เร็วผลงานเขาก่อนเร็ว บ้า พ่อเหรอ พ่อก็แซ่บวะพ่อแซ่บกับแซ่บพ่อกับแซ่บ อืมมาตับให้ก่อน อืมแจ๋วพี่น้องแจ๋ว อืม เฮ็ดจังไรพี่น้องคนมักเส้น บ่เส้นน้ำมากเส้นข้าวปุ้น กินแบบบ่หยุ่งบ่ยากหรือว่ายากหรือหยุ่งกับบ่หยุ่งบ่ยากพี่น้อง บ่ แจ๋ว ครับครับ อืม ให้มันทอดยังมาที่กระแตปุบปับปุบปับปุบปับ อืม ตับเป็นเข็มหมดแล้ว ตับเข็ม ตับมีครับตับเข็มเนาะตับเข็ม เด้อไปเลยไม่กินเด้อกินไม่เดียวไปมันอ้ามัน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 อ้า ตายอยู่ มันแต่ยากเหรอกินมันสองรสชาติ มันจีมดอยู่โบราณเอ้ย กินบางนี่แล้วพี่น้องไงน้องจังมันเหมิดมันแจบพี่น้อง ผู้เคอผู้ไก่เข้ามา อยู่เคออยู่ไก่กับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกับวาเจนนมันหน้าเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยปุ่นตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยแดดๆนี่ นะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็โทษขออภัยหลายๆพี่น้อง ลืมเลยพี่น้องลืมเอาตัวเองเอาตัวเอง สาวเอาบิ่งเดียวบันเอามาจ้องบิ่งมาเกินจ้องหินมาเกิน ยกแค้นพี่น้องยกแค้นเอาไปเป็นบันขายแดง มันเหนียวจริงๆนะพี่น้องเหนียวเลย เชื้อรถเชื้อเบิกห้องก็ถางเขาอย่างบุดปากบุดปากห้อง ยังไม่ได้จำมาไอเชิญไอเชิญอยู่ หูก็ดีจังนะพี่น้องเลือดจามมาอย่างนี้นะดังไอเชิญไอเชิญ จำไอเชิญนะพี่น้อง ตัวไหนดีเด้บ้านนี้พี่น้องเอ้ยกินตับเค็มบ่พี่น้องเอ้ย ตับตับเค็มบ่ หากไม่เราก็ยังเช็ดแล้วมันเค็ม เค็มนี่น้ำมันเค็มก็แล้ว แล้วเราฮ้อนฮ้อนเขาแต่เขาแต่แห้งก็เด็กดำไปน้องเอ้ย ดำก็ยามันพี่น้องอะไรเนี่ยเจ็บเนี่ยปวด อันมีห้าวดำ ก็ย่อยชะชะพี่น้องเลย มันบ่สำอางเลยพี่น้องบ่สำอางมัน มึงมึงเอามึงก็เก็มึงพี่น้องก็เก็มึงก็เก็มึงกระปุ่นกระปุ่น ปุ่นกระปุ่นกระปุ่นกระปุ่นปุ่นมึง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  อืม อ้าวคุณยังไม่กินข้าวนะเพื่อนยังไม่กินข้าวเยอะ เยอะหมาเลยพี่น้องเด้อที่เกิดปื้อปื้อมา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 เลยพี่น้องแล้ว อิ่ม